สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้พวกเราสองคนนะฮะว่างครับผมกำลังจะไป ร้านหนังสือร้านหนึ่งเป็นร้านแบบ ร้านลับๆนะครับผมเห็นในโซเชียลบ้างแหละ แล้วก็เลยอยากไปตามรอยเป็นร้านหนังสือมือสองมั้งติดมาก
บรรยากาศน่ารักน่ารักก็ลองมาดูกันได้นะคะ
อืม
มีหนังสือเลือกเยอะมาก
ใช่นี่วันนี้เรากำลังจะดูว่ามีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้างกำลังดูอยู่ นะหนังสือน่ารักดี
อืมเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ
ใช่
วันนี้เจ๊ไปไหนคะ
เจรับบทคนเก็บกระเป๋า
ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ มาเติมพลัง
ใช่ครับแวะกินอะไรก่อนกลับบ้านครับเมื่อกี้
บอกว่ารองเท้าพังไปหนึ่งคู่รองเท้าหลุด พังไปหนึ่งคู่
หาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ ครับผมบ๊ายบาย ไว้เจอกันอู้ยรถรถตกหลุม
เดี๋ยวเอารูป ช่วยๆมาอวด
อืม